สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมส่งงานนะครับผมเป็นชุดพิเศษอีกแล้วนะครับลูกค้ามีงบน้อยนะครับผมสั่งจัดชุดได้นะครับผมอยากได้เครื่องตัวไหนสนใจสอบถามเราได้นะครับผมมีงบเท่าไหร่สนใจเครื่องตัวไหนนะครับ ชุดนี้ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับผมจะได้เป็นเครื่อง T สองนะครับผมหม้อแปลงมินิแล้วก็ฟุตสวิตช์มือนะครับผม แล้วก็เข็ม แล้วก็จุกสีสีน้ำยาลอกลายกระดาษลอกลายชุดลอกลายนะครับผม เทสเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผม หม้อแปลงทำงานปกตินะครับหม้อแปลง เข็ม เข็มปรับได้ปกตินะครับ ผมได้เป็นเครื่องสีดำนะครับผม ครับผมสนใจเครื่องประเภทไหนหรือตัวไหนนะครับผมมีงบน้อยนะครับผมปรึกษาเพจเราได้นะครับผมสนใจจัดชุดให้ได้นะครับ ครับผมรอรับได้เลยนะครับผมครับ